พระคาถาเสกน้ำพระพุทธมนต์ นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะชะ นะมะมะนะนะอะอะนะนะอุอุนะ พระคาถาบทนี้ใช้เสกนามเป็นนามพระพุทธมนต์พระพรหมตามบ้านเรือน ร่างกายเพื่อหลายเสนียดจันไรออกไปหลายสิ่งอัปมงคลให้หมดสิ้นด้วยการเสกใส่น้ำในขั้นหรือบาทสามคาบใช้ได้ผลดีนักเป็นเมตตามหานิยมแก่ตัวเองดีนักเล พระคาถาจะได้ผลสมความปรารถนา พุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม สิทธิวาจามหายะสัง สิทธิเตชามหายะตัง พุทธังสัจจังธัมมังสัจจังสังฆังสัจจัง นะมาหิหัง พระคาถาบทนี้ท่านจะประสงค์สิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ในขณะที่จะทำงานสิ่งนั้น หรือจะให้ใครช่วยเหลือท่านอย่างไรก็ให้ท่านท่องบนคาถานี้เสียก่อนแล้วคอยทำการสิ่งนั้นจะได้ผลสมความปรารถนาดีนักเล พระคาถาเสกพายัน พุทธัสสะ อิทธิพุทธัสสะ พุทธนิมิตตังสุญญะพุทโธเอกัคคะตานังกายะทูปะสุญญัง พุทธนิมิตตังอิทธิสิทธิพุทธนิมิตตัง พระคาถาบทนี้ใช้เสกใส่ผ้าหรือเขียนใส่ผ้าเป็นยันปลุกเสกแฝงไว้ในบ้านเรือนหรือเสกใส่ข้าวสารสัตว์ไปทั่วบ้านหลายสิ่งเสนียดจันไร ขับภูตผีปีศาจออกจากเรือนตน ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขไม่มีภัยพิบัติมาพองผ่านดีนักเล พระคาถาทำให้อายุยืนยาว สันติโกโท วินาสายะ โทสะโทสะอะยังคาถา นิโกรโทโสมหาสัตโต สัพพะโทโสวินาสายะ ตะโตโส บันทิโตทีโร อัตถันสิมะโวสะโทวิเทหังทุชิตังทิสวา อิหังวะจนะมะมะพระวิ พระคาถาบทนี้ผู้ใดภาวนาอยู่เสมอ จะทำให้อายุยืนมีสุขภาพที่ดี ทางร่างกายและจิตใจจะทำให้ตัวเราพบแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคล มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตและการงาน พระคาถาเรียกเงินเรียกทอง ทะนังภูคังทุสะ มะนิ นะนังภูคังทุสะมะนิ อุมิอะมิมะหิสุตัง สะนะพุทธัง อะสุนะอะ นะมะพะทะจะพะกะสะ พระคาถาบทนี้เรียกเงินเรียกทองเข้าสู่ยาวสู่เรือน จะทำมาค้าขายคล่อง หากจะทำนำมนต์ประพรมสินค้าร้านรวงจะเกิดเป็นสิริมงคล หรือจะเขียนเป็นรูปยันต์ปิดไว้บูชา ที่ร้านบ้านเรือนจะเกิดสิริมงคลเงินทองไหลมาเทมาดีนักเล